หัวข้อต่อไปก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมลูก การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ย จะผ่านคนนี้ไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนนี้ก็เราก็จะไม่ได้ศึกษาในเรื่องของพันธุกรรมและ มาดูซิอ่านคร่าวๆก่อนข้อมูลของเขาเป็นยังไงเกเกอร์คนที่ชื่อเกเกอร์เมนเดลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถาม เกเกอร์เมนเดลก็คือเป็นบาทหลวง นะลูกและนักพฤกษศาสตร์พฤกษศาสตร์ก็คือ ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับพืชพฤกษศาสตร์แปลว่าพืชนะลูกนะชาวออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียนะออสเตรีย เป็นผู้ค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เป็นผู้คิดค้นในเรื่องลักษณะพันธุกรรมก็คือเขาเกิดจากการสังเกตเขามีความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะลูกนะเขาเกิดจากการสังเกตว่าทำไมลูกคนนี้ทำไมหน้าตาเหมือนคนนี้ทำไมถั่วออกมาแบบนี้แล้วมันเหมือนเม็ดพันธุ์ที่เราปลูกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เขามีความสังเกตนะลูกนะแล้วก็ค้นหา ในสิ่งที่เขาสงสัยนะ อันเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชา พันธุศาสตร์เลยนะลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชาพันธุศาสตร์เลยนะเดี๋ยวนี้เขามาเป็นพันธุศาสตร์สมัยใหม่นะจากการทดลองผสมพันธุ์ของถั่วต่างๆเขาทำมามากมายหลายสิบถั่วลูกนะแต่ที่เขา เอา ถั่วชนิดหนึ่งมาศึกษา ก็คือถั่วชนิดนั้นก็คืออะไรลูกนะถั่วลันอะไรนั่นเองถั่วลันเตานะลูกนะเขาเอาถั่วต่างๆมาศึกษาแต่เขาก็รู้สึกว่าถั่วลันเตาเนี่ยมันดีที่สุดเดี๋ยวเราไปดูยังไงมันดีกันยังไงนะเขาบอกว่าถั่วเนี่ยมีลักษณะต่าง บางอย่างเนี่ยแตกต่างกัน เขาเอาถั่วหลายชนิดนับพันมาทดลองนับพันครั้งเป็นเวลา8 ปีโอ้โหเขาทดลองยาวนานมากนะลูกเขาใช้ความอดทนด้วยความพยายามด้วยนะแม้ว่าผลงานของเขาจะถูกละเลยไป35 ปีบางคนก็คิดว่าเขาน่าจะสติไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยวันๆปลูกอยู่กับต้นถั่ววันๆศึกษาอยู่กับเรื่องของอะไรนะลูก พันธุกรรมคนนี้หน้าคนนี้เหมือนกับคนนี้ไหมต้น พืชอันนี้เหมือนทำไมเหมือนกับพืชอันนี้ อะไรเงี้ยแต่ในเวลาต่อมามีนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ทำการทดลองได้ผลตรงกับเขาก็คือเมื่อมันเจริญขึ้นมาใช่ไหมคะเมื่อมันเจริญขึ้นมานักวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นไงลูก ทดลองสิ่งใหม่ๆปรากฏว่าไอ้ทดลองสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงมันก็ไปตรงกับที่เขารายงานไว้เลยนะไปตรงกับที่เมนเดลรายงานไว้พอดีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่ากฎของเมนเดลเนี่ยจึงเป็นที่ยอมรับในวงกว้างแล้วมันโอ้โหมันตรงกับลุงเมนเดลที่คิดไว้ตั้ง35 ปีแล้วนะโดยผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยก็ถูกอะไรลูกนะก็ถูกค้นพบนะการถ่ายทอดทางลักษณะทางพันธุกรรมและได้รับยกย่องให้เป็นอะไรลูกบิดาแห่งอะไรบิดาแห่งพันธุศาสตร์ สมัยใหม่นะเพราะว่าเขาคิดค้นมาตั้งนานแล้วแต่ก่อนนั้นเขาบอกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคนก็อาจจะยังไม่เชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอาจจะหลักฐานไม่แน่นอนหรือว่าเป็น คนที่คิดค้นเป็นคนแรกก็อาจจะยังไม่มีใครมาสนับสนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็นไงลูกทำให้ยังไม่มีคนอะไรลูกเชื่อถือนะคะต่อมาก็มีคนเชื่อถือเพราะว่ามีการทดลองก็ทดลองได้เหมือนเขาเลยนะ ต่อมามาดูซิการศึกษาพันธุกรรมของเมนเดลเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกใช้ถั่วลันเตาลูกทำไมเขาถึงเลือกใช้ถั่วลันเตาก็เป็นเพราะว่าถั่วลันเตาเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะเห็นไหมถั่วลันเตานี่ชื่อของเขาในทางการศึกษาเนี่ยถั่วลันเตาเนี่ยมีการเหมาะสมหลายประการเขาจึงเลือกถั่วลันเตามา1เป็นเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าถั่วลันเตามันเป็นไง วงจรชีวิตสั้นสามารถปลูกใหม่ได้หลายครั้งถ้าอยากจะทดลองก็สามารถไม่ต้องรอไม่ต้องใช้ระยะเวลานานโอเคไหมลูกข้อ2คือมีดอกแล้วดอกของเขาเป็นดอกสมบูรณ์อะไรด้วยสมบูรณ์เพศด้วยเนี่ยที่เขาเลือกใช่ไหมลูกนะ ข้อ3ก็คือปลูกง่ายเจริญเติบโตเร็วให้ผลผลิตมากเห็นไหมปลูกง่ายไม่ค่อยตายนะเจริญเติบโตก็เร็วๆให้ผลผลิตก็มากสามารถดูจากผลผลิตก็ได้นะข้อ4มีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะเช่นอะไรลูกนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแตกต่างกันชัดเจนเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้างที่มันแตกต่างกันข้อ5นะลักษณะของดอกเอื้อต่อการผสมพันธุ์ภายในดอกเดียวกันจึงง่ายต่อการที่จะควบคุมให้บางทีมันผสมข้ามพันธุ์กันนะ มาดูซิ เขาศึกษาอะไรบ้างที่เขาบอกว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเขาศึกษาทั้งหมดกี่หัวข้อลูกเขาศึกษาทั้งหมดกี่หัวข้อดูซิ นี่พันธุกรรมนี่ลูก2 3 4 5 6 7 ถั่วลันเตามีลักษณะอย่างน้อย 7 ประการที่เขาบอกว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนและเขาสามารถศึกษาได้คือ 1 ในเรื่องของอะไรลูกเมล็ด โอเคไหมลูกนะในเรื่องของเมล็ดแน่ในเรื่องของเมล็ดรูปร่างของเมล็ดมันก็ยังแบ่งเป็นรูปร่างของเมล็ดกับสีของเนื้อของเมล็ดเช่นรูปร่างกลมนะถั่วลันเตาบางนั่นบางลูกเป็นเม็ดกลมแต่บางเม็ดขรุขระเห็นได้ชัดเจนเลยนะลูกนะเป็นขรุขระนะ สีของเนื้อเมล็ด บางทีเป็นสีเหลืองบางทีเป็นสีเขียวเนี่ยถั่วลันเตาเห็นไหมนะ ดูรูปร่างข้างในและยังดูสีของเนื้อเมล็ดด้วยข้างในเป็นสีเหลืองข้างในเป็นสีเขียวแตกต่างกันอย่างชัดเจนไหมชัดเจนแล้วเขาก็ไปดูดอกมันนะดอกของเขาเนี่ยบางทีถั่วลันเตาบางทีดอกเป็นสีขาวบางทีดอกก็เป็นสีม่วงเห็นไหมมันเป็นไงกันไม่เหมือนกันและทำให้เขาเป็นไงลูก ทำให้เขาศึกษาได้อย่างชัดเจนนะคะนะง่ายต่อการสังเกตด้วยรูปร่างของถั่วที่แก่เต็มที่รูปร่างของถั่วที่แก่เต็มที่รูปร่างและสีของฝักถั่วก็รูปร่างนะดูนะอีกอันนึงอวบเลยแต่อีกอันนึงแฟบถั่วลันเตาแบบแฟบหนูเคยกินถั่วลันเตาแบบแฟบไหมเขาเรียกตนเรียกว่าถั่วแปบอะนะถั่วอะไรถั่วลันเตาแบบแฟบใช่ไหมลูกนะแล้วก็มีถั่วลันเตาแบบเมล็ดอ้วนเลยข้างใน บรรจุเต็มเลยแล้วก็มาดูสีของฝักอีกนะฝักบางฝักเป็นสีเหลือง นะลูกนะแต่ฝักบางฝักเป็นสีเขียวเห็นไหมมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนสามารถสังเกตง่ายแล้วก็ไปดูที่ลำต้นเขาอีกลำต้นตำแหน่งของดอกนะมาดูที่ตำแหน่งของดอกแล้วก็ความสูงของลำต้นถ้าตำแหน่งของดอกเนี่ยเอาบางทีดอกติดอยู่ที่กิ่งเนี่ยติดอยู่ที่กิ่งแต่บางต้นดอกมันไปอยู่ที่ยอดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ความสูงของลำต้นบางต้น สูงสูงบางต้นออกมาเตี้ยนะแต่สามารถให้ลูกได้เหมือนกันแต่ลักษณะเตี้ยพันเตี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเขาก็มี7นะลักษณะนะคะมีทั้งรูปร่างเมล็ดสีของเมล็ดสีของดอกใช่ไหมลูกนะรูปร่างนะอวบกับแฟบนะสีของฝักเหลืองกับเขียวตำแหน่งของดอกติดที่กิ่งบ้างติดที่ยอดบ้างความสูงของ ลำต้นก็คือสูงบ้างเตี้ยบ้างเป็นต้นนะ ไปดูนี่ เขาทำอะไรเนี่ยดูสิจากรูปเขาเอาอะไรมาเขาเอาพู่กันมาเอาอะไรลูกเขาพู่กันมาแล้วเขาเอาดอกอะไรจิ้มใส่ดอกอะไรเนี่ยดูสิลูกนะเขาเอาดอกสี ใช่ไหมสีขาวอันนี้ใช่ไหมดอกสีขาวอันนี้ดอกสีอะไรลูกดอกสีม่วงใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่1เขาบอกว่า remove segment from พอ from อะไรลูกจากอะไร purple ก็คือสีม่วงโอเคเขาเอาดอกสีม่วงกับสีอะไรลูกสีขาวมาเป็นไงกันผสมพันธุ์กันเอาไปจิ้มมานะไปจิ้มมา ไปจิ้มเอาเกสรมาเนี่ยนะตรงนี้แปลว่าเกสรนะลูกนะไปจิ้มมานะ segment หรือ segment ก็คือพวกเกสรนะไปจิ้มมาฟึบไปจิ้มมาใส่ดอกสีอะไรสีม่วงโอเคไหมเอาสีขาวมาใส่สีม่วงให้มันผสมกันโอเคไหมคะพอผสมกันเสร็จข้อ2เขาก็ทำยังไงลูกนะเขาข้อ2เขาก็ เอาไปปลูกนะลูกเนาะเอาไปปลูกนะเอาไปปลูกปรากฏว่าเป็นอะไรลูกเอาเมล็ดไปเพาะนะ ปรากฏว่าเป็นยังไงลูกเอาเมล็ดไปเพาะต้นถั่วต้นแรกเป็นออกมาเป็นต้นสูงหมดเลยนะออกมาเป็นต้นสูงหมดเลยเนี่ย5เมล็ดใช่ไหมเขาเอาไปเพาะแล้วเอาไปปลูกแล้วนะปรากฏว่าออกฝักมาใช่ไหม ออกฝักมา เอาเม็ด ที่ได้ออกฝักมาแล้วก็เอาไป นะเพาะอีกรอบหนึ่งใช่ไหมลูกนะพอไปเพาะอีกรอบหนึ่งก็ปรากฏว่าได้ต้นสูงหมดเลยอันนี้คือแผนภาพนะแผนภาพอันนี้ก็คือ generation ของ parent นะคือว่ารุ่นพ่อแม่ลูกรุ่นพ่อแม่นะรุ่นพ่อแม่ purple นะแปลว่าอะไรสี ม่วงสีม่วงกับสีขาวเอามาผสมกันนะรุ่นพ่อแม่ทีนี้ลูกออกมาก็ได้ดอกสีอะไรลูกดอกสีม่วงเห็นไหมดอกสีม่วงหมดเลยเห็นไหมลูกทั้งๆที่เราเอาสีขาวมาด้วยแต่รุ่นแรกหรือว่า F1 generation นะลูกนะรุ่น F1 ก็คือรุ่นลูกอันนี้ parent แปลว่าพ่อแม่ F1 นะคะก็คือรุ่นลูกนะรุ่นลูกรุ่นลูกปรากฏว่าได้สีม่วงหมดเลยนะดอกสีม่วงหมดเลยนะ ดอกสีม่วงหมดเลยเอาดอกสีม่วงมาผสมกับ ดอกสีขาวเอามาเพาะปุ๊บได้ดอกสีม่วงหมดเลยโอเคไหมลูกต้นแรกได้ดอกสีครั้งแรกได้ดอกสีม่วงหมดเลยตามนี้นะพอเอารุ่นที่1ผสมพันธุ์กันเองกลายเป็นรุ่นที่2ก็คือรุ่นหลานลูกรุ่นหลานเนี่ยเอาไอ้ต้นพวกเนี้ยดอกสีม่วงที่ได้เนี่ยตรงเนี้ยนะลูกนะสีม่วงนะม่วงคูณกับม่วงเนี่ยม่วงก็คือมาผสมพันธุ์กันเนี่ยปรากฏว่ารุ่นหลานปรากฏว่ากลายว่ามีดอกสีอะไรมีดอกสีขาวติดมาด้วย โอเคไหมลูกมีดอกสีขาวติดมาด้วยดอกสีขาวอันนี้ก็คือนะ แตกต่างจากพวก แล้วเราก็ไปดูสรุปผลกันเมนเดลทำการศึกษาลักษณะพันธุกรรมของต้นถั่ว3รุ่น คือรุ่นพ่อแม่ดอกสีม่วงและดอกสีขาว อันนี้สีม่วงใช่ไหมลูก อันนี้สีขาวเอารุ่นพ่อแม่นะ ม่วงกับขาว รุ่นลูกที่ได้ออกมาก็เป็นม่วงทั้งหมดเลย อันนี้ม่วงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะลูก และเอา F1 มาผสมพันธุ์กันเอง เอาสีม่วงกับสีม่วงมาผสมพันธุ์กันเอง ก็จะได้รุ่น F2 ซึ่งมีอัตราส่วนของดอกสีม่วง เป็น 3 ดอก สีขาวเป็น 1 ถ้าสมมุตินับดอกกัน สมมุตินับดอกกันใช่ไหมลูกนะ นับดอกกัน ถ้าดอกมี มากกว่านี้ เช่น ดอกมี อันนี้ดอกมี 4 ดอก 1 2 3 4 ถ้าดอกมี 7 ดอกก็จะแบ่งเป็นสีม่วง โอ้ย สีม่วง 6 ดอก แล้วก็สีขาว 2 ดอก ไม่ใช่ดอก 7 ดอกดิ 8 ดอกเนาะลูกเนาะนะ เวลาหนูเป็นอัตราส่วนเนี่ยลูก คำว่าอัตราส่วนเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง3 ต่อ 1 เสมอไป แต่ตัดกันแล้วต้องให้ได้3 ต่อ 1 เช่น มันอาจจะเป็นหนูคูณ3หนูคูณเข้าไป ตรงนี้หนูอาจจะคูณ2เข้าไป คูณ2เข้าไปมันอาจจะเป็น6 ต่อ 2 ก็ได้ หรือหนูคูณ3เข้าไปตรงเนี้ยนะ มันก็อาจจะเป็น9 ต่อ 3 ก็ได้อย่างเงี้ย แต่พอตัดกันแล้วมันจะเหลือ3 ต่อ 1 เสมอ โอเคไหมคะ ต่อมามาดูศัพท์น่ารู้ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมในพืชและสัตว์กันดีกว่านะ อันนี้ศัพท์น่ารู้แต่ยังมีศัพท์อีกหลายศัพท์นะ อย่าเพิ่งท้อใจนะ สู้ไปด้วยกันนะลูกนะ อย่าเพิ่งท้อใจ ยังมีศัพท์อีกหลายศัพท์ อันนี้ก็เป็นศัพท์พื้นฐาน โอเคไหมลูกนะ ศัพท์พื้นฐานที่ควรจะต้องรู้ ถ้าคุณครูเขาพูด เราต้องพอนึกออกว่าเขาหมายถึงอะไรนะ คำว่าฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็นภายนอก เช่น ต้นสูง ต้นเตี้ย ใช่ไหมลูก ต้นสูง ต้นเตี้ย เมล็ดกลม เมล็ดขรุขระ แบบนี้เขาเรียกว่าฟีโนไทป์ โอเคไหมลูก ผมดำนะคะ ผมหยักโศก คือมองเห็นภายนอก ลักษณะภายนอกเขาเรียกว่าฟีโนไทป์นะคะ ส่วนจีโนไทป์คืออะไร จีโนไทป์ก็คือลักษณะของยีนนะที่อยู่ภายใน เรามองไม่เห็นหรอก อันนี้คือเดี๋ยวพี่เขียนก่อนว่าเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็น ด้วยตาเปล่า เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะลูกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ภายในนะภายในมันจะอยู่กันเป็นคู่คู่นิยมใช้สัญลักษณ์อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แทน ลักษณะเด่นถ้าเป็นลักษณะเด่นจะใช้พิมพ์อะไรนะพิมพ์ใหญ่ลูก อันนี้คือลักษณะเด่น และใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กลูกพิมพ์เล็ก นะแทนควบคุมในลักษณะอะไรลูกลักษณะด้อยเช่นอันเนี้ย T ใหญ่ T ใหญ่ก็คือลักษณะอะไรลูกเด่นอันนี้เขาเรียกว่าจีโนไทป์แล้วนะถ้าเกิด T เล็ก T เล็กนี่คือลักษณะอะไรลูกด้อยแสดงว่า T เล็ก T ใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะอะไรลักษณะที่เป็นพันทางไม่เด่นไม่ด้อยเขาเรียกว่าพันทาง แบ่งออกได้เป็น2ลักษณะได้แก่พันแท้ลูกพันแท้พันแท้เรียกว่าโฮโมไซกัส ไม่ใช่โฮโมโลกัสแล้วนะลูก โฮโมโลกัสนะมันคืออะไร คู่ที่เหมือนกันใช่ไหมลูกนะคู่ โครโมโซมคู่ที่เหมือนกันใช่ไหมนะ homologous โครโมโซมใช่ไหมอันนี้เป็นโฮโมไซกัสโฮโมไซกัสนี่เป็นจีโนไทป์นะลูกนะเป็นจีโนไทป์มีพันธุ์แท้กับพันธุ์อะไรลูกพันทางพันทางก็ heterozygous นะลูกนะ heterozygous homo ที่พี่บอกแล้วแปลว่าเหมือน แปลว่าเหมือนมันจะต้องมีเหมือนกัน hetero ก็แปลว่าต่างลูกแปลว่าต่างเพราะฉะนั้น พันธุ์แท้จะมีอะไรลูกพันธุ์แท้นะอาจจะเป็นเด่นหรือด้อยก็ได้แต่ยีนเขาเรียกว่าจีโนไทป์ต้องเหมือนกัน T ใหญ่ T ใหญ่ก็ต้องเหมือนกัน R ใหญ่ R ใหญ่ก็ต้องเหมือนกัน T เล็ก T เล็ก R เล็ก R เล็กก็ต้องเหมือนกันถ้าเป็นพันทางหรือว่า heterozygous เนี่ยมันก็จะต้องไม่เหมือนกันเช่น T เล็ก T ใหญ่ R ใหญ่ R เล็กแบบนี้เป็นต้น นะ เอาใหม่นะ ลักษณะเด่น ลักษณะเด่นเขาจะแทนด้วยอักษรตัวอะไรลูกตัวใหญ่แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นลักษณะโอ้ย จะเอา ตัวเนี้ยเป็นลักษณะอะไรลูกลักษณะเด่นลักษณะเด่นอันนี้ลักษณะอะไรลูกด้อยอันนี้ก็ลักษณะด้อยลักษณะด้อยถ้าลักษณะด้อยเขาจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กไงลูกนะถ้าเขียนคู่กัน นะ พันธุ์แท้ ก็ต้องเป็นอะไรลูกตัวอักษรเหมือนกันจะเล็กจะใหญ่ก็ได้ นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เด่นพันธุ์แท้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ด้อยพันธุ์แท้ลักษณะด้อยพันธุ์แท้ โอเคไหม อันนี้เขาเรียกว่าพันทางเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังพันทางคือเด่นเด่นกับด้อยอยู่ด้วยกันนะ มาดูดีกว่านะมาดูดีกว่า ลักษณะเด่นนะภาษาอังกฤษก็เรียกว่าโดอะไรอีกแล้ว dominant อีกแล้วเขาบอกถ้าเกิดเขาบอกว่าอะไรลูกเด่นพันธุ์แท้เขาว่าเด่นพันธุ์แท้พันธุ์แท้คืออะไร homozygous และเขาจะตามด้วย dominant คำว่า homo อ้าวเดี๋ยวดูนะเมื่อกี้นี้นี่อยู่ตรงนี้พอดีถ้าเกิดเขาเขียนว่า homozygous และตามด้วย dominant dominant นะ dominant แปลว่าอะไรลูกเด่น เด่นพันธุ์แท้มันก็ต้องเป็นอะไรลูกเนี่ย T ใหญ่ T ใหญ่เนี่ยที่พี่บอกเด่นพันธุ์แท้เนี่ยเห็นป่ะ ภาษาอังกฤษมาแล้วนะลูกนะค่อยๆเรียนรู้ไปนะค่อยๆเรียนรู้ไปคำศัพท์มันจะเยอะหน่อยนะคะแต่น้องๆอย่าเบื่อเลยนะลูกนะเพราะเบื่อยังไงเราก็ต้องเรียนนะ จะปรากฏในทุกรุ่นและมีอัตราส่วนมากจำไว้เลยมันต้องปรากฏในทุกรุ่นจะปรากฏน้อยจะปรากฏมากแต่ต้องปรากฏนะคะ แล้วต้องมีอัตราส่วนมากกว่าด้วยแสดงว่าปรากฏน้อยไม่ได้แหละต้องมากกว่าเสมอลักษณะเด่นต้องปรากฏมากกว่าเสมออย่างเช่นเอาทีใหญ่ใช่ไหมลูกทีใหญ่กับทีเล็กทีเล็กเขาเรียกว่าอะไร เราไปดูกันก่อนดีกว่าเนาะทีเล็กเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีเล็กเรียกว่า นี่ทีเล็กทีเล็กหนูมาดูลักษณะด้อยต่อนี่มาดูลักษณะด้อยต่อลูกนี่ลักษณะด้อยเขาเรียกว่า recessive เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนะถ้าเกิดเขาเขียนว่า homozygous และตามด้วย recessive recessive แปลว่าลักษณะด้อยแต่ด้อยแบบพันธุ์แท้นะด้อยแบบพันธุ์แท้ก็คือ T เล็ก T เล็กแบบเนี้ย เห็นไหมอันนี้เด่นพันธุ์แท้ก็คือ T ใหญ่ T ใหญ่ เห็นไหมลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสรุป homozygous recessive หรือว่า T เล็ก T เล็กคือลักษณะแท้เหมือนกันแต่เป็นแท้แบบด้อยนะคะเอามาผสมกันปุ๊บอันนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ นะคะอ่ะอันนี้เป็นลักษณะอะไรลูก ลักษณะ เด่น อันนี้เป็นเด่นนะลูกอันนี้เป็นเด่นแล้วอันนี้เป็นอะไรลูกด้อย อันนี้เป็นด้อย โอเคไหมลูกเด่นกับด้อยนะคะเอามาผสมกันนะรุ่นลูกต่อมาจะต้องมีลักษณะเป็นไงกว่า เด่นต้องเยอะกว่าถูกไหมลูกนะเด่นต้องเยอะกว่าจำไว้ก่อนนะด้อยต้องน้อยกว่า มาดูต่อ ลักษณะด้อยจะปรากฏในอะไรลูกจะปรากฏใน อัตราส่วนที่น้อยกว่าหรืออาจจะไม่ปรากฏเลยก็ถือว่าเป็นลักษณะด้อยน้องๆคิดว่าต้นสูงเป็นลักษณะอะไรต้นเตี้ยเป็นลักษณะอะไร นะ เห็นไหมลูกอันนี้ต้นอะไรออกมาเป็นต้นสูงหมดเลยนี่เห็นไหมต้นสูงหมดเลยนะถ้าเขียน T ใหญ่ T เล็กอันนี้คือลักษณะจีโนไทป์ถ้าฟีโนไทป์ก็คือสิ่งที่หนูเห็นจากข้อมูลอันเนี้ยหนูจะเห็นจากภายนอกว่ามันเป็นต้นสูง ถ้ายีนเป็นอย่างนี้ถ้าจีโนไทป์เป็นอย่างนี้หนูจะเห็นจากภายนอกว่าเขาเป็นต้นสูงเพราะว่าตัว T ใหญ่เนี่ยเขาข่มเอาไว้ นะเขาข่มเอาไว้ เพราะนั้นรุ่น F1 เนี่ยก็คือต้นสูงหมด ส่วนรุ่นอะไรลูก F อะไร F2 รุ่น F2 เป็นไงลูกนะมีต้นสูงกี่ต้นดูนะมีต้นสูงกี่ต้นเนี่ยพี่ถามว่าต้นสูงกี่ต้น ทีใหญ่ทีใหญ่ใช่ต้นสูงไหมใช่เพราะว่า T คือแทนอะไรลูกต้นอะไร T ใหญ่ก็คือต้นอะไรลูกต้นสูง T เล็กก็คือต้นอะไรลูกต้นเตี้ยแล้วต้นสูงคือลักษณะอะไรลูกเมื่อกี้นี้เด่นต้นเตี้ยคือลักษณะด้อย นะทีนี้เขียนทีใหญ่ทีใหญ่อันนี้เราจะมองเห็นจากข้างนอกว่าเป็นต้นสูง ทีใหญ่ทีเล็กอันนี้เราก็มองเห็นว่าเป็นต้นสูงทีใหญ่ทีเล็กเราก็มองเห็นว่าเป็นต้นสูง แต่อันนี้สูง ตรงแรกอะตรงเนี้ยมันก็คือสูงพันแท้อันนี้สูงแบบพันทางสูงแบบพันทางโอเคไหมลูกนะแล้วอันสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นต้นเตี้ยหรือต้นสูงต้นเตี้ยลูกเพราะว่าอะไรมันไม่มียีนของต้นสูงอยู่เลยมันก็จะปรากฏต้นเตี้ยออกมานะอันนั้นมันจะได้ต้นสูงกี่ต้น3ต้นต้นเตี้ยกี่ต้น1ต้นเราก็รู้เลยว่าต้นสูงเนี่ยเป็นลักษณะเด่นลูกสูงเนี่ยคือเด่นนะแล้วเตี้ยเนี่ยคือลักษณะเป็นไงลูกด้อยนะ เตี้ยคือลักษณะด้อยนะฉะนั้นต้นสูงเป็นลักษณะอะไรหนูก็บอกว่าเด่น ต้นเตี้ยเป็นลักษณะอะไรด้อยเพราะว่าปรากฏได้น้อยเลยแค่1ต้นนะต้นสูงตั้ง3ต้นแบบเนี้ย พอจะได้ไหมคะ